หลายหลายพี่น้องอันนี้พี่น้อง นี่ เอ็นอาร์ภาคใต้ ผมบ่ได้ถอนเพิ่น ถ้าได้ออกดอกออกไอ้ หน่วยแต่โลนไปทั่วเบิด สวัสดีเด้อครับเด้อ วันนี้ก็มา เบิ่งให้จังหน่อยเนาะ พามา ถอนหญ้า แต่งหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้าให้ บ่ได้เข้าให้ บ่ได้เฮ็ดให้โดนแล้ว ที่จะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง <coughs> ศิลาวิถีชีวิต คนอีสานเฮาเนาะ มาอยู่ ทางใต้ก็ต้องขยัน แต่ก็ดี ไปอย่างหนึ่งนะ คือของผมเนี่ยก็คือว่า มาอยู่ที่ มาอยู่ที่เจ้าของ ขายหน้ามานะ ขายหน้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขายหน้าผ้า มาอยู่ภาคใต้ ภาคใต้ก็ แม่ก็พ่อเพิ่นมาอยู่ก่อนแล้ว พอแต่แม่ใหญ่เสีย เหลือแต่พ่อใหญ่ อ้ายก็ไปทหารหมดส่วน เอื้อยก็ไปกรุงเทพ ผมก็ไปมั่วตัววัดชีวิตวัยรุ่นเนาะ ขายให้ขาย ขายหน้า ขายหน้าขาย นี่มา ก็มาซื้อที่ ซื้อที่กับผู้ละหาไร่หกไร่พี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอสมือนี่ละ ผู้ใด ไก่น้ำไก่น้อง ก็ได้ซื้อ โอ้ก็ได้ปลูกทุเรียนได้ปลูกอีหยัง ประมาณนั่นละ คือของผมก็ แต่ก่อนก็ปลูกกาแฟ กาแฟมันตายไปมันเป็นโรคอีหยังบ่นี่ เขามาปลูกปาล์มใส่ ปลูกทุเรียนคือกันปลูกทุเรียน แต่ทุเรียนมันตายมันมีน้ำก็เลยมาปลูกไอ้ ปาล์มก็เลยยาวเลยบัดนี้ ไก่พามาเบิ่ง ไผ่เนาะ นี่เนาะ ออกลายเลย ออกงามนะตอนนี้ ฝนนี่สองนอสอนๆเลย เห็นนะ มันแปลนเนี่ย เดี๋ยวนี่ขึ้นทั่วหมดอันนี้ โอ้ยแม่นเบิดตัวนี้ ขุดก็ได้เดี๋ยวดิขุดก็สิได้ใหญ่เนาะแต่ว่ามันเป็นของเจ้าของเนาะจะไปขุดได้หนัง มันบ่แม่นไอ้ที่ว่าเขาขุดเขาหยังก็คือว่ามันเป็นของป่า ถ้าบ่ขุดก็ย่านผู้อื่นมาเอาสินะเพราะว่าได้เสียเที่ยวเสียหยัง แม่นบ่ล่ะ อย่าพาไปเบิ่งก่อนพูดมัน นี่ ที่ว่าผมถอนตรงนึงไง ปลาเอ็นอาร์เอ็นอาร์ภาคใต้แบบนี้แหละพี่น้อง แต่คือสิกินบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ ถ้าเป็นดอกนี่ไปทั่วเบิดเลย แต่ก่อนมีผมเริ่มต้นอยู่พุ่น บ่ได้ถอนบ่ได้หยังไปทั่วเบิด หามันนี่ ตั้งแต่ มาเฮ็ดไอ้ เพจเฮ็ดอันนี้จริงจัง บ่ค่อยได้ เข้าให้ เบิ่งแน่ ขึ้นคักอีหลีเนาะ คักอีหลี งาม ไผ่ก็ได้ อันนี้ก็หลาย พอได้ตัด แตกไปทั่วลำใหญ่เนาะ ถือว่าลำใหญ่เด้นี่ ไผ่นี่นี่ โอ้ผมสับไป มาสับตอนนั้นมันถือก็สิตายเลย นี่สับนอนนี่มันลวง นี่ขึ้นใหม่ งามเนาะ หนอใหญ่ พูด โอ้ยังหลายแล้วพี่น้อง คนอีสานเฮาอยู่ไส บ่แต่อยู่ไสบ่แต่คนไสล่ะ ถ้าขยัน จักทำมาหากิน บ่มีอดดอก คนที่อดคือว่าขี้คร้าน มาทำมาหากิน บ่เคยย้านดอกความลำบากนี่ ผมว่า คนอีสานหลายๆคน ย้านแต่ความสบายล่ะ แต่ยามใดมันสิสบาย ก็เลยลำบากไปก่อน บ่เป็นหยัง คนเฮาเนาะ มีมือมีตีน บ่เคยยำเกรงหรอก ความลำบาก เขาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้ล่ะ แม่นบ่ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเฮ็ดงานก็จะข่าวหวัดดีครับ